วันนี้เราอยู่กับ Processor Audio Amplifiers แบบ หก Channel ครับ วันนี้เราเลือกใช้ของทางค่าย Alpine ซึ่งมาในรุ่นของ พี เอ็กซ์ อี เอ็ม หกสิบ สี่ เขามาพร้อมกับ Amplifiers แบบ สี่ Channel นะครับ สามารถต่อและไปขับกับลำโพงได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนั่นเองครับ และยังมาพร้อมกับ Processor ในการปรับแต่งเสียงนะครับ ที่สามารถควบคุมสัญญาณได้ทั้งหมด หก Channel รองรับการต่อ Subwoofer เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่น่าสนใจเขายังรองรับ Bluetooth Audio รับการสตรีมเพลงผ่าน Bluetooth โดยตรงหาเจ้าตัวแอมป์ตัวนี้ครับ และยังมาพร้อมกับพารามิเตอร์ อี คิว ระบบ Crossover ระบบ Time Alignment นะครับ ถือว่าจัดเต็มและรองรับในเรื่องของการให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้งกันเลยครับ Processor หรือที่เขาเรียกกันว่า DSP ของทาง Alpine นะครับ ถูกติดตั้งเข้าที่บริเวณใต้เบาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการ wiring ระบบสายใหม่ครับ ไปหาตัวชุดลำโพงนะครับ พร้อมที่จะปรับจูนด้วยระบบซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ส่วนของชุดลำโพงคู่หน้าคันนี้ผมจะแนะนำนะครับ เลือกใช้เป็นลำโพง สองทางแบบแยกชิ้น เพราะเขาจะมีตำแหน่งการติดตั้งลำโพงอยู่ทั้งหมด สอง ตำแหน่งด้วยกัน นั่นก็คือที่ตำแหน่งประตูทางด้านล่างแบบนี้ตัวนี้ครับจะเป็นตำแหน่งของลำโพงวูฟเฟอร์นะครับ และ tweeter จะถูกติดตั้งใส่เข้าไปในบริเวณเสา A นั่นเองครับ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังผมจะแนะนำชุดลำโพง สอง ทางแบบรวมชิ้นนะครับ เพราะตำแหน่งเดียวของเขาแบบนี้จะให้เสียงได้ค่อนข้างครบ และตอบสนอง bandwidth ได้กว้างมากยิ่งขึ้นครับ จากการที่ตัวลำโพงนั้นมี tweeter เพิ่มเติมมาให้แบบนี้ครับ และยังช่วยทำให้ครับผู้โดยสารด้านหลังได้ยินรายละเอียดเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ทำไมระบบเสียงในปัจจุบันนี้จำเป็นจะต้องมีระบบ DSP ครับ เพราะคันนี้นะครับมีการติดตั้งระบบ DSP เพื่อเข้ามาควบคุมในเรื่องของสัญญาณความถี่ ควบคุมในเรื่องของความดังของชุดลำโพงต่างๆครับ การที่เราจะนั่งฟังแล้วให้ได้มิติเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลำโพงคู่หลังและลำโพงคู่หน้าจะต้องเสริมกันนะครับ และช่วยทำให้การฟังนั้นได้ surround มากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเรามีการปรับแต่งนะครับ ทั้งชุดคู่หน้าคู่หลังรวมถึงซับวูเฟอร์ครับ ผ่านเจ้าตัว DSP ตัวนี้เพื่อทำให้เสียงทั้งหมดนั้นมีความกลมกลืนมากยิ่งขึ้น น่าฟังมากยิ่งขึ้น เห็นรายละเอียดที่ดีมากยิ่งขึ้นจากชิป processor นะครับ ที่จะช่วยกรองเรื่องของ noise ต่างๆ ออกไป และทำให้เราได้ยินเสียงที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีรายละเอียดเสียงที่ชัดเจนและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับ ที่ใช้รถ Yaris a t i v อยู่ครับ สนใจอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียง ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ Overhorn Sound Bangkapi Location เสรีไทย สามสิบสาม แล้วพบกันในการอัปเกรด YARIS a t i v คันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ